รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และบริษัท Fresh Media จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลบ6
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ กะทิ 100%ตราอร่อยดี
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมันนอนตื่นสายหลับสลายสลบ
ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน น้ำส้มสายชูตราคิวพี
ยกขยง6 โมงช่อง3สารนาติดตามสนุกสนานผ่าน
AJ DVD AJ คาราโอเกะ
อาจจะมีหลายช่องก็ตาม 6 โมงดูช่อง3หลายรายการต้องหลบยกขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์ ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล ฮอตพอต สุกี้บุฟเฟ่ ภูมิใจเสนอ
สนุกสนานผ่าน
ยกโขยง 6 โมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ6 โมงเช้าเยื้องอย่าง
ภูเก็ตเมืองงามสมนามไข่มุกอันดามัน ดังสวรรค์ผุดลอยกลางน้ำ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับแฟร์กันดนในรายการยกโขยง6 โมงเช้าครับ อาหารไทยอาหารโลก และตอนนี้เราก็อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ จังหวัดภูเก็ตจะมีอะไรน่าสนใจบ้างก็ไปชมกันเลยครับ
เรื่องราวดีๆที่ยกโขยงนำมาฝากกันในวันนี้ท่านผู้ชมรู้กันไหมครับว่าจังหวัดภูเก็ตก่อนที่จะมาเรียกกันว่าภูเก็ตนั้นเคยมีชื่ออะไรกันมาก่อนไม่ต้องคิดมากครับจังหวัดภูเก็ตการเรียกขานเมื่อสมัยปีพ.ศ. 700 นั้นนักเดินเรือชื่อคาดิอุสปโตเลมีเรียกพื้นที่บริเวณเกาะว่าแหลมตะโกลาแต่มาปรากฏหลักฐานอีกครั้งในแผนที่การเดินเรือของชาวยุโรปว่าจังซีลอนชาวทมิฬก็เรียกว่ามณีคามหรือหมายถึงเมืองแก้วและมีความหมายตรงกับคำว่าภูเก็ตดังนั้นจึงสรุปได้ว่าชื่อของจังหวัดภูเก็ตที่ได้มีการกล่าวขานในอดีตจนถึงปัจจุบันประกอบด้วยแหลมตะโกรามณีคามจังซีลอนทาหลางซีลันทุ่งคาและภูเก็ตครับ
เป็นยังไงบ้างครับ เห็นแล้วก็น่าเที่ยวมากเลยนะครับภูเก็ตนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจมากเลยครับ แต่เช้าๆแบบนี้ก็ควรที่จะหาอะไรอร่อยๆกินนะครับ วันนี้เราจะยกโขยงติดดาว เราจะไปที่ไหนก็ติดตามด้วยนะครับ
ยกโขยงติดดาว สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตราคิวพี
จันทร์เลี่ยงลบ 6 โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครับ
ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
สมัยหากบนนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกขยง
AJ DVD Home Theater AJ เครื่องเล่นคาราโอเกะ
อาจจะมีหลายช่อง
ครับผม ตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราก็มาถึงที่ร้านขนมจีนป้าใหม่นะครับซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวภูเก็ตมันจะอร่อยแค่ไหนเราลองเข้าไปดูเลยนะครับมา
มีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่อง 3หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกโขยง6 โมงช่อง 3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตาม6 โมงดูช่อง 3หลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับคณะ ชาวยกโขยงนะครับและที่สำคัญเราก็มีเจ้าของร้านอาหารนี่เองนะครับคุณมิ้นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับท่านสทครับ
คุณมิ้นมีอะไรที่จะแนะนำให้กับพวกเราครับ
ค่ะสำหรับที่ร้านนะคะจะมีน้ำแกงอยู่ทั้งหมด 8 แกงนะคะอันแรกเลยเป็นแกงไตปลานะคะ
แกงไตปลาอันนี้
ใช่ค่ะเป็นแกงของทางปากใต้บ้านเราเลยนะคะแล้วก็เป็นน้ำยาป่า
น้ำยาป่า
อันนี้ทำขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการไม่ทานกะทิมากนะคะเหมือนน้ำยาแต่ว่าไม่ใส่กะทิถัดมาก็คือเป็นแกงปูค่ะ
แกงปู
ใช่ค่ะ
แกงปู
ค่ะ
แกงปูเพิ่งเคยเห็นนะครับ
ที่ร้านจะใช้เนื้อปูแกะนะคะจะไม่ได้ใช้เนื้อปูตัวอันนี้สำคัญเลยของภูเก็ตเราน้ำชุบหยำทางปากใต้เราใช่ค่ะอันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่ค่ะ
เขียวหวานไก่
แล้วก็อันนี้เป็นแกงเนื้อนะคะของทางร้านจะหอมเครื่องเทศนะคะเป็นเครื่องปลาค่ะ
โอ้ย
ใช่
แล้วก็อันนี้น้ำพริก
อันนี้เป็นน้ำพริกหวานๆ
น้ำพริกหวาน
จะไม่เผ็ดนะคะสีแดงแต่ว่าจะไม่เผ็ดอันนั้นก็คือเป็นน้ำยาของทางร้านจะเป็นหม้อใหญ่ที่สุด
เป็นปลาใช่ไหมครับแล้วน้ำยาทุกอย่างนี้อะไรขายดีที่สุดครับ
เป็นน้ำยาค่ะจะเป็นหม้อใหญ่
ตัวน้ำนี้เลย
อ๋อหม้อใหญ่ที่สุด
ใช่หม้อใหญ่ที่สุดก็คือทานได้ทุกวัยอะค่ะ
8อย่าง
จะไม่เผ็ดมากจะรสชาติกลางๆ
โอ้โหมาที่นี่แล้วอาหารเยอะมาก
เยอะค่ะใช่
นอกจากอาหารแล้วเป็นผักใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของใต้เขาเลยเนี่ย
เพราะว่าทานผักแล้วจะสุขภาพดีแข็งแรง
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วก็ลงมือเลยนะครับ
ครับ
พี่มิ้นครับนี่น้ำยาอะไรเหรอครับ
อันนี้เป็นน้ำซุปขยำค่ะ
อ๋อน้ำซุปขยำ
ของภาคใต้นะคะ
โอ้ผมขอลองบ้างผมขอลองบ้าง
ชิมแล้วครับว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นไงครับเดี๋ยวผมชิมก่อน
และน้ำยานี้มันจะเผ็ดไหม
ต้องลองทานดูอ่ะพี่ถ้าสำหรับพี่มิ้นว่ากลางๆ
อร่อยมากกลางๆ แล้วก็รสชาติกลมกล่อม
กลมกล่อมด้วยกะปิ
แล้วหอมกะปิด้วย
กะปิใช้กะปิระนองอย่างดีอะค่ะ
ดร.บุญมาครับถ้าอร่อยแบบนี้ต้องมอบอะไรให้กับเจ้าของร้านนะครับ
โอ้โหแน่นอนครับวันนี้เรามีเกียรติบัตรมอบให้ครับเพราะว่าอร่อย5 ดาวเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เฮียอย่างนี้เราให้กี่คะแนนดี
เอาที่ไป5 ดาวเลย
5 ดาวเลย
โอ้เผ็ดดีด้วย
ถ้าลูกค้าเขาสนใจที่มากินที่นี่เขาจะติดต่อร้านนี้ได้ไหม
ร้านที่นะคะอยู่ตรงสามแยกถนนสตูลตัดกับถนนดีบุกนะคะก่อนถึงโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาค่ะ
เทศบาลปลูกปัญญา
ใช่ค่ะถ้ายังไงลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกนะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0762580337 หรือ 0866903375 นะคะโทรมาถามทางได้เลยค่ะ
รับรองว่าได้อร่อยกับร้านป้าใหม่
แต่ว่ามีนิดนึงนะคะทางร้านเปิดแค่6 โมงเช้า
กำลังจะถามอยู่พอดี
ค่ะ
ถึงกี่โมงนะ
ถึงตอนเที่ยงเท่านั้นค่ะ
ถึงเที่ยงเท่านั้น
6โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมากินต้องมาก่อนเที่ยงเท่านั้น
กินตอนเช้าเลย
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ขอพักสักครู่ก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันในช่วง
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ
หัวต้องไม่หลุด จริงไหมเชฟ ที่สำคัญที่สุด
แม่ค้าก็มีหัวด้วยนะเฮียหัวพันท้ายนรสิงห์
ที่สำคัญต้องจ่ายตังค์
ยกโขยง 6 โมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สนับสนุนโดย กะทิ100%ตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงลง6 โมงเช้าเยืองอย่าง
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนสู
ไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหาก
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
ไปให้ครบยุค
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสาธารณะหนึ่งนะครับ และเราเข้าช่วง ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะครับ และตอนนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณสมใจสุวรรณสุภาพนา ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติมากเลยนะครับ และตอนนี้เชฟครับ วันนี้เราจะทำอาหารอะไรเหรอครับ
เมนูวันนี้เป็นเมนูสุกี้ยากี้ผัดไทยครับ
ทันสมัยอีกแล้ว
ท่านนายกครับ ดูเหมือนตลาดมันใหญ่โตมากเลยครับแล้วมันดูเหมือนแบบทุกคนเป็นกันเองมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในตรงนี้เป็นตลาดดั้งเดิมค่ะมันอยู่ในเขตย่านเมืองเก่า เราเป็นย่านเมืองเก่านี้มันมีจำนวนพื้นที่ 175 ไร่ เราจะเห็นว่าถ้าเรามองดูภายนอกนะคะ ตลาดนี้ก่อตั้งมาในอดีตตั้งแต่มากกว่า 56 ปีแล้วค่ะ แต่เราเพิ่งมีการปรับปรุงก่อสร้างเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ต้องถามว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ดั้งเดิม คนภูเก็ตเขาจะเรียกว่าตลาดมันซานนะคะ จะเห็นว่ารูปลักษณ์ภายนอกของตลาดนี้เราจะสร้างสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะคะเพื่อให้มันสอดคล้องกับความเป็นตัวตนของเราค่ะนะคะ ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น
ชอบเลยดีกว่าครับ
ได้ยินมาอย่างนี้ก็เราไปลุยกันเลยไหมครับว่า
เริ่มหิวแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เรียนเชิญท่านนายก
ค่ะ
ได้ครับนำไปเลยครับ
เอาละครับหลังจากไปหาของอร่อยๆของจังหวัดภูเก็ตรับประทานกันมาแล้วช่วงทัวร์ทั่วตลาดน้องแฟร์และชาวยกโขยงก็มาใช้บริการกันที่ตลาดสาธารณะหนึ่งเทศบาลนครภูเก็ต ตลาดแห่งนี้เขาก็รวบรวมอาหารสดทั้งของทะเลของแห้งและผักสดไว้มากมาย แล้ววันนี้เราจะจ่ายตลาดซื้อเมนูอะไรไปทำนั้นติดตามชมกันเลยครับ
เมนูสุกี้ ผัดไทยเนี่ยผมเลือกกุ้งทะเลครับผม
มีกุ้งทะเลเหรอครับและ
กุ้งมีหลายอย่างครับแต่วันนี้ผมเลือกกุ้งทะเลครับ
อันนี้คือกุ้งทะเลนะครับผมหยิบได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ได้
กุ้งที่แพงที่สุดต้องแฟร์
ตัวใหญ่นะครับ
และอร่อยที่สุด
กุ้งอะไรนะกุ้งทะเล
กุ้งทะเลครับ
แชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วย
แล้วเรียกง่ายๆ
กุ้งขาว
วิธีเลือกกุ้งไหม
เรียกอย่างหนึ่งกุ้งขาว
อ๋อหัวต้องไม่ขาวใช่ไหม
หัวต้องไม่หลุด จริงไหมเชฟ ที่สำคัญที่สุดต้องจ่ายตังค์
เท่าไหร่ครับ
550อ้าว
เชฟครับตอนนี้เรามาซื้ออะไรเหรอครับ
อันนี้เมนูสุกี้ยากี้ผัดไทยผมก็จะซื้อเส้นเล็กซื้อถั่วงอกซื้อเต้าหู้ครับ
เส้นเล็ก
โอ้มาร้านนี้ครบเลยนะเชฟ
มาร้านนี้ครบทุกอย่างเลยครับ
โอ้โห
เส้นเล็กอยู่ไหน
คุณช่ายดีกว่าครับขายไงครับโลละ50 บาทครับเอาครึ่งโลครับ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย เต้าหู้
เต้าหู้ก้อน
เต้าหู้
ก้อนเต้าหู้8 บาทครับเอาสองสามก้อนครับสามก้อน อาจารย์เล็กนี่ถุงละกิโลอ่ะอันนั้นถุงละ1 กิโลครับนั่นทั้งถุงเลยดีกว่า
ถั่วงอกไหม
ถั่วงอกด้วยใช่ใช่ ถั่วงอกทั้งถุงนี่เลยถั่วงอกนี่โลหนึ่งเท่าไหร่โลละ12 บาท
12 บาทไม่แพงเนอะ
ขายถูก
ขายถูกขายถูก
นายกผมเอง เรียบร้อยแล้วครับ
โทรศัพท์ด้วยไง
ขอให้ขายดีนะ
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ไปแล้วไปแล้วครับท่านนายก
เมนูนี้อาจจะเมนูผัดไทยสุกี้ยากี้ครับ
และน้ำจิ้มสุกี้ยากี้มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เกี่ยวอะไรคือปกติเนี่ยผัดไทยเนี่ยผมจะใช้น้ำจิ้มน้ำซอสของผัดไทยแต่วันนี้ผมเปลี่ยนน้ำซอสผัดไทยเป็นน้ำจิ้มสุกี้ยากี้ครับ
ครับผม
เพราะรสชาติมันใกล้เคียงกันเพราะว่าสุกี้ยากี้ก็มีรสชาติของเปรี้ยวแล้วก็หวานเผ็ดแต่วันนี้ผมใช้สูตรความกุ้งปลาพันท้ายนรสิงห์
แล้วเราต้องซื้อแค่นี้เหรอครับ
ผมซื้อ2 ขวดเลยครับ
2 ขวดเลยเหรอครับได้ครับ
เพราะว่าคนรอทานเยอะ
ขายตลาดเราใหญ่
ตลาดใหญ่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเลี้ยงคน
170 บาท
170 บาท
รับเงิน
ถูกด้วยครับ ไม่แพง
ราคา
มาตรฐานโลก
เชฟครับตอนนี้วัตถุดิบของเมนูวันนี้ครบแล้วนะครับโอเคได้ครับถ้าอย่างนั้นพร้อมที่จะลงมือแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นไปพบกันในช่วงต่อไป ซึ่งเป็นช่วง
ชิมขโมงชงเชง
เชฟนำไปเลยนะครับ
และเคล็ดลับสาระดีๆ เรื่องราวของอาหารที่ดรสุนทรวัฒนาพรและน้องแฟร์เอามาฝาก วันนี้จะเป็นอะไรนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
คุณอาครับวันนี้มีเคล็ดลับอะไรที่จะมาฝากให้กับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็ จะทำผัดไทยสุกี้
ครับผม
ในเครื่องปรุงของผัดไทยจะต้องใช้เคล็ดลับตัวนี้จะทำให้อร่อย
จริงเหรอครับแล้วมันคืออะไรครับ
มันคือ หัวไชโป๊
โอ้ใช่ครับ
ไชโป๊
เวลามีผัดไทยก็ต้องมีอันนี้ด้วยครับ
อันนี้เป็นไชโป๊ดองหวาน
อันนี้ดองแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อันนี้ดองยังครับ
ดองแล้วเรียบร้อยอันนี้เป็นดองเค็ม
อ๋อโอเคทั้งสองอย่างก็ต้องดองก่อนใช่ไหม
วัตถุประสงค์การใช้แตกต่าง
ครับ
อันนี้เวลาหน้าร้อนๆ
ครับ
คนไทยจะมีประเพณีแต่โบราณกินข้าวแช่ดับร้อน
อ๋อ
นี่แหละก็จะเอาไปผัด
ก็ต้องกินอ่ะฮะ
มันจะออกหวานๆไปกินกับข้าวแช่
อันนี้ก็จะออกหวานๆใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อ๋อโอเคครับผม
นี่แหละ ใช้ปูหวาน
โอเค
นี่ใช้ปูเค็ม
อันนี้ก็จะออกเค็มสิครับ
ใช้ผัดไทย แล้วก็ที่อร่อยนะมันจะมีใช้ปูเค็มเป็นเส้นๆชอบกินไข่เจียวไหมน้องแฟร์
อ๋อ ชอบครับชอบครับ
เอาไชโป๊ไปผัดไข่เป็นไข่เจียว
ได้
นี่ก็อร่อยเช่นเดียวกัน
อ๋อ
นะ แล้วเนี่ยเวลาทานนะไชโป๊เนี่ยมันก็ดีสรรพคุณทางยาเล็กน้อยเขาเล่าว่านะ
ครับผม
เขาก็บอกว่าเวลาทานแล้วเนี่ยมันจะทำให้นอนหลับสบายช่วยล้างพิษ
ทำให้เรานอนหลับสบายอ๋อฮะ
ช่วยล้างพิษในร่างกาย
ก็คล้ายๆเหมือนดีท็อกซ์ได้ไหมครับ
คล้ายๆอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
นะครับ แต่เขาอยากกินเยอะนะแคลเซียมมันสูงเพราะมันค่อนข้างเค็มเวลาหมดอีกแล้ว
อ๋อเวลาหมดอีกแล้วเหรอครับ
เราไปทำกับข้าวกันเถอะ
หิวแล้วใช่ไหมครับได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเราไป
ไป เลยได้ก่ะ
ทำเลยครับครับผมเอาเลยครับ
ดีไหม
ยกโขยง6 โมง
คุณอาทำกับข้าวได้ไหมครับ
เป็นครับ
เป็นเหรอครับ
เมียไม่ต้องทำอาทำเองหมด
อ๋อ
ยกโขยง6 โมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉง น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
เมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ6 โมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่
ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสายหลับ
ฮอตพอตสุกี้บุฟเฟ่
6 โมงช่อง 3สารนาติ
เอาละท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วง
ชิม
ขโมงโฉงเฉง
ครับผม และวันนี้เมนูคืออะไรนะครับ
วันนี้เป็นเมนูผัดไทยสุกี้ยากี้ครับ
ครับผมแล้ววันนี้เราต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง
ก็มีเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
ครับผมถั่ว
ครับ
ใช่
ครับ
หอมแดง
หอมแดง
เต้าหู้
ครับ
แห้ง
กุ้งแห้งนะฮะ
กุ้งทอด
มีกุ้งทอดด้วย
ไม่ได้ครับ
อ่า
สุกี้ยากี้ผัดไทย
กี้
ครับ
สูตรอะไร
สูตรกวางตุ้งครับวันนี้
สูตรกวางตุ้ง
เป็นอาหารจีนป่ะเชฟหรืออาหารไทย
ผสมครับ
ผสมนะไทยกับจีน
พ่อแม่พี่น้องครับทุกคนหิวกันหรือยังครับ หิวแล้วเหรอโอเคได้ครับเชฟครับ ก็ลงมือทำได้เลยครับ เราต้องเริ่มยังไงครับ
อ๋อ
อ๋อเต้าหู้ก่อนนะครับอ๋อ
อันนี้ต้อง
ก็สิ่งแรกก็คือเอาเต้าหู้ลงก่อน ครับผมท่านนายกเคยทานผัดไทย
สุกี้ยากี้ไหมครับ
อ๋อไม่เคยค่ะพอดีก็ทานแต่ผัดไทยธรรมดา แต่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจใช่ไหมครับ
ท่านนายกบอกครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่นี่ที่ภูเก็ต
อันนี้ครั้งแรกของแฟนด้วย
ครับแล้วครับ
ใช่หอมแดงใช่ไหมครับอ๋อปกติมันใช้เวลานานไหมที่จะผัดอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เราตีไข่
ตีไข่ได้ไหมครับ
ต้องตีแรงไหมเชฟ
ให้ไม่แตกก็พอครับ
แล้วก็ อันนี้กี่ฟองเหรอครับ
นี่ผมใช้4 ฟอง
4 ฟองเหรอครับ
อ๋ออันนี้เขาผัดเลยเขาคลุกเลย
ต่อไปต้องใส่อะไรเหรอครับอ๋อใส่เส้น
เส้น
อันนี้ลงเส้นก่อน
มาห่อหนึ่งหมดเลยค่ะ ครึ่งห่อนะคะ
อืม คือสัญลักษณ์ของผัดไทยก็คือแบบ
ใส่เส้นเล็กลงไปแล้วครับ เส้นเล็กก็แช่น้ำให้มันนุ่มสักเล็กน้อย
อ๋อ แล้วปกติวันอันนี้คือจะทำได้ให้ทานกี่คนนะครับ
วันนี้ทั้งตลาดเลยครับ
ทั้งโอ้โห <laughs> จะได้กินแล้ว
น้องแพรดูกระทะก่อน
กระทะเหรอ
กระทะใหญ่เราจะเลี้ยงทั้งตลาด
โอ้โหใช่ครับ
หัวไชโป๊
อ๋อนี่ไงที่
อันนี้ใช้ไชโป๊ฝอย
ที่เราคุยกันไปแล้ว
ใช่ที่เราคุยกันไปแล้วครับว่ามันมีผลประโยชน์ดี
ใช่แล้ว
อย่างไร
อันนี้
อันนี้
บ้าง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งอันนี้คือสัญลักษณ์ของผัดไทยเลยใช่ไหมครับว่าต้องมีกุ้งแห้ง
ถูกต้อง
แต่ที่เมืองนอกเขาไม่มีนะครับกุ้งแห้งเขาไม่มีใช่ครับ
เขาไม่มีเหรอ แสดงว่าเขาหาไม่ได้
เขาหาไม่ได้ใช่ครับ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวใช้กุ้งสดแทนก็ได้ครับ
<laughs> ใช่เขาจะใช้กุ้งสดครับกุ้งแห้งจะไม่มีเลยอ่ะ ต่อไปต้องใส่อะไรเหรอครับ
แล้วผมจะใส่
ก็ใช่
กุ้ยช่าย
ครับ อืม อันนี้คือกุ้
กุ้งที่ผมทอดเตรียมไปแล้วครับ
ง อ๋อทำไปแล้วใช่ไหมครับ
ท่านนายกทำกับข้าวเก่งไหมครับ
ไม่เก่งค่ะ
ไม่เก่งเลยบริหารงานเก่งอย่างเดียว
จริงเหรอครับ อ๋อ
ภูเก็ตถึงได้เจริญ
แต่
คุณอาทำกับข้าวได้ไหมครับ
แต่ชอบ
เป็นทำ
เป็นเหรอครับ
เมียไม่ต้องทำอาทำเองหมด
อ๋อ
ที่ขาดไม่ได้ครับผม
นี่
<laughs> นี่ครับ
พระเอกของเรื่อง
ที่ ยากิพันท้ายนรสิงห์ครับ
สุกิยากินะครับ
วันนี้ผมให้สูตรกวางตุ้งครับ
อ่า
กวางตุ้ง
และอันนี้ต้องใช้เยอะไหมครับ
เดี๋ยวพอ
เชฟปึงทำไมขวดเหมือน
สักครึ่งขวดแหละ
ครึ่งขวดเหรอครับ
ขวดอยู่ข้างเชฟปึงจังเลยอ่ะขวดอ่ะ
ครึ่งขวดก็เยอะอยู่นะ
อ่า
ใส่เยอะ
อ๋
เข้มข้น
อ
แทนน้ำผัดไทยเลยครับ
แทนน้ำผัดไทยเลย
ว้าว
เพราะว่าในสุกี้นี่จะมีทั้งรสเปรี้ยว
เปรี้ยวรสเผ็ด
รสเผ็ด
รสหวาน
รสอร่อย
ก็มันเหมือนกับการปรุงเครื่องไว้สำเร็จปกติมัน
อร่อยดี
ครับ
ต้องใส่ซีอิ๊วใส่น้ำตาลนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็หมายความว่า
ขาดอะไร
ครับผมอันนี้ใส่กุ้งแล้วเหรอครับ
ครบเลยเราไม่ต้องกังวล
ใส่กุ้งแล้วครับ
เย้
ความลงตัว
โอ้โห
ใส่ถั่วงอกครับ
ถั่วงอก
อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวครับ
ถั่วงอก
ใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วครับ
ว้าว
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
น่ากินมากเลย
เราจะขออนุญาตชิมก่อนได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ต้อง ใส่ปากอย่างเดียว
ก็คงได้ครับ
โอ้
โอ้น่าทานมากเลยค่ะ
ฝรั่งก็ให้ความสนใจ
หอมเลยอะครับได้กลิ่นไหมครับ
ว้าว
ถ่ายรูปมันใหญ่เลยเชฟอันบอกว่าเลยฮัลโหลฮัลโหลเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จเร็วจังเลย
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ แป๊บเดียวนะครับ
เสร็จแล้วล่ะเห็นไหมล่ะ
เสร็จแล้วครับแป๊บเดียวครับ
เอาไปปรุงขายที่ลอนดอน
ที่ลอนดอนได้ไหม
นี่สูตรป้าหน่อยครับเพราะว่าน้ำจิ้ม
ใช่การปรุงคุณไม่ต้องกังวล
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ใช่ไหมคะ
อันนี้ผมใส่ถั่วทีหลังครับ
เพราะว่าอันนี้มันแน่นอนแล้ว
ทัว หน่อย
อ๋อคือต้องลอยใช่ไหมครับ
ใช่
โรยพริกป่นสักนิดดีไหมของ
แล้วก็อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับ
เรียบง่ายค่ะ
ตามือเขาหน่อยดีไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ผมจะปรุงรสในนี้
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังครับผม
ตามือที่หนึ่งพริกป่นโอ้ยเขาเผ็ดนะเขาเผ็ดนะ
แต่ว่าอันนี้ผมไม่ปรุงรสให้เลยครับ
<laughs>
ได้
โอ้โหท่านผู้ชมครับหอมมากเลยครับนี่ไงครับเสร็จเรียบร้อยผัดไทยซุกิยากิครับพ่อแม่พี่น้องครับหิวกันหรือยังครับ
หิวแล้วหิว
โอ้ถ้าหิวแล้วก็เชฟ
ตักแจกเลยครับ
ตักแจกเลยครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับ
ตอนนี้เราก็แจกทั่วตลาดแล้วนะครับ ก็ลองชิมได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
สตาร์เวลคู่ครัวคุณอร่อยไหม
ร่อยดี
อร่อยไหมครับ
อร่อยเหรอ
อร่อยไหมครับ
อร่อยเป็นที่หนึ่ง
ท่านที่เคารพ
โอ้โหครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ทานกันใช่ครับอิ่มมากเลยครับ แต่ว่าหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณท่านนายกสมใจสุวรรณสุพนาด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
ับ
ขอบคุณค่ะ
และขอขอบคุณ น้ำจิ้มซุกี้สูตรกวางตุ้ง ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสตาร์เวล ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาตรามังกรคู่กะทิแท้ 100% ตราอร่อยดี ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตรา QP สีไทยซุปเปอร์แวร์ AJ DVD และ AJ เครื่องเล่นคาราโอเกะง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่ 1 พอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน 357 และสถานที่ที่ถ่ายทำวันนี้ก็คือตลาด สาธารณะ1นะครับที่จังหวัดภูเก็ตครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ และวันนี้เราก็หมดเวลาแล้วนะครับ 1 2 3
ยกโขยง 6 โมงเช้า อาหารไทยอาหารโลก
เย้
โมงเช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยง6 โมงเช้า